สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2567 นะครับ วันนี้สถานการณ์ของ SET นะครับยังคงติดลบอย่างมากเลยนะครับ SET ช่วงเช้าปิดลบไปถึงลบ 13.48 จุดนะครับอยู่ที่ 1,364.05 จุดนะครับถือว่า SET นั้นร่วงลงมาต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ SET นะครับต่ำลงมากว่าเส้น200วันนะครับ ถ้าต่ำลงมากว่าเส้น200วันนั่นหมายความว่าอะไรครับ ดูราคาของ SET ก่อนนะครับ SET ถ้าต่ำลงมากว่าเส้น200วันคือ การดึง เส้น200วันลงมานะครับ คือถ้าเกิดเราดูตรงนี้จะเห็นว่า SET นั้นนะครับ ราคานะครับราคาดูเหมือนว่าจะฉุดลงมาต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ นั่นหมายความว่า เขาลงมาต่ำ แสดงว่าเขาจะกระชาก เขาจะค่อยๆกระชาก แนว linear regression นะครับ ให้ sideway down ลงมานะครับ เดิมทีนะครับ ถ้าราคาปกติเนี่ยเขาเจอเส้น200วันเขาจะต้องเด้งขึ้นไปใช่ไหมครับเขาจะต้องเด้งขึ้นไป แต่ปรากฏว่าตอนนี้ราคาหลุดล่วงเส้น200วันลงมานะครับ นั่นหมายความว่า เขาจะค่อยๆดึงกรอบ linear regression ให้ sideway down ลงมานะครับ นั่นหมายว่าทีนี้ราคาที่จะไปที่ 1,600 เราจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับเราจะค่อยๆตัว 1,600 นี่จะค่อยๆ down ลงมานะครับ นั่นถือว่า ราคาก็คือ SET กำลัง down ลงมาแสดงว่าหุ้นต่างๆก็จะย่อตัวลงมาจาก indicator นะครับไม่ว่าจะเป็น volume น้อยๆมีMACD ชี้ลง RSI ชี้ลงนะครับแล้วก็ OBV ก็ sideway down เพราะฉะนั้น ท่านก็ต้อง รอ balance หรือเราต้องทำการ rebalance พอร์ตตัวเองนะครับ ให้ ค่อยๆซื้อในราคาต่ำนะครับ ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะลองพิจารณาดูนะครับอันนี้เราบอกว่า ราคา SET เมื่อย่อลงมาจะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ จะเห็นว่าราคาต่ำกว่าเส้น200วันด้วยนะครับ ซึ่ง แบบนี้ก็คือว่าราคาย่อลงมานะครับแต่ว่า MACD ยังคงบวกอยู่ 0.07 จุดนะครับอยู่ที่ 306.80 จุดนะครับ ทีนี้เราจะมาเก็งกำไรนะครับในการที่ดู Most Active Volume อันดับแรกนะครับอันดับแรกนะครับ โดยตัวแรกนั้นก็จะเป็น CCET นะครับ ปกติ CCET ก็หลังจากที่หลุดกรอบ Linear Regression ด้านบนทีนี้ก็จะ Sideway กลับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ โดยนะครับล่าสุดนะครับลบไป 0.30 จุดนะครับหรือ 0.30 สตางค์นะครับ3ไม่ใช่ 0.090 สตางค์นะครับถือว่าลงไปเยอะทีเดียวนะครับ 0.90 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่9บาท50 สตางค์นะครับ แล้วก็นะครับดู3เดือนที่ผ่านมานะครับเขาก็ บวกไป 156% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 52 5.6 5.26 5.52% นะครับ PE อยู่ 52.06 เท่านะครับมี yield อยู่ที่ 0.94% มี EPS ที่ 0.19 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นะครับไปดูจังหวะกราฟของ CCET นะครับก็คือหลังจากที่เขาพุ่งพ้นกรอบ Linear Regression ก็ย่อกลับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดชนกึ่งกลางแล้วยังเอาไม่อยู่ราคาจะฉุดร่วงกระชากลงมานะครับ ก็จะมาทำ new high ที่ linear regression ด้านล่าง แล้วก็ sideway กลับขึ้นไปในที่สุดนะครับแต่ที่นี้ทั้งนั้นต้องดูว่าผลการดำเนินงาน F45 ยังดีอยู่หรือเปล่า ถ้าประกาศผลออกมาเป็นแนวโน้มที่ดีราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าราคาจะร่วงลงมาเพราะอะไรครับ RSI ชี้ลง MACD ก็ sideway down ลงมา มี volume เข้ามาเล็กน้อยเป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ 122.17 million แล้ว OPV ก็ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้น มันเป็นจังหวะแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจน เนื่องจากว่าราคาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ถัดมาราคาก็จะลงมานะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้ท่านนักลงทุนโปรดพิจารณานะครับ อย่าเพิ่งเชื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ให้ท่านค่อยๆวิจารณญาณใช้วิจารณญาณใช้สตินะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 2 ก็คือTTB นะครับก็ราคาก็คงยังคงย่อต่อนะครับ ลงมาอีกเล็กน้อยนะครับ ลงมาที่ลบ 0.01 สตางค์นะครับ ราคาที่ 180 บาทนะครับ 1.80 บาทนะครับ ก็ ไปดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 7% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกมา 1%แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังลบอยู่ 0.70%นะครับ PE ที่ 6.48 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 5.78% มี EPS ที่ 0.16 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขานะครับ ก็บอกว่าราคาก็กำลังจะเด้งขึ้นไป คือเข้ามาชนเส้น200วันนะครับ คือราคาย่อลงมาชนเส้น200วันที่ราคา 1.08 นะครับ ก็คือราคามาอยู่พอดีกับเส้น200วันถ้านะครับ ถ้าเขาสามารถเด้งกลับขึ้นได้นะครับ ก็จะสามารถ ไปที่ แนวรับไปที่แนวต้านสูงสุดก็คือ 2 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่สามารถจะยืนอยู่ได้นะครับ ราคาจะทะลุเส้น200วันลงมา แล้วก็อาจจะร่วงลงมาที่ กรอบ linear regression ด้านล่างต่ำสุดนะครับที่ราคา1บาท56 5 1บาท1บาท5.56 สตางค์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะรอลุ้นกันนะครับ เพราะว่าจากแนวโน้มก็คือว่าราคาต่ำสุดขึ้นสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะค่อยๆ กลับขึ้นไปที่สูงสุดถ้าเราคิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราดูจากแนวโน้มนะครับ มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ มี volume เข้ามาเพียง 121 นะครับจุด96 million แล้วก็แต่ว่า RSI ชี้ขึ้นแล้วก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ แต่ว่าอาจจะชี้ลงก็ได้นะครับ แล้ว RSI ก็ยังคง sideway down OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้น ราคาช่วงนี้ยังเป็นแนวโน้มขาลงเนื่องจากว่ามีparabolic SAR กดทับด้านบนอยู่ 2 จุดนะครับ แต่ว่าเราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่า อัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆ นานาก็กำลังจะลดหรือไม่ลดนะครับ ก็ประกาศกันนะครับ แล้วก็ แนวโน้มก็คือว่าน่าจะเป็นจังหวะดีดกลับขึ้นไปเมื่อไหลลงมาชนเส้น2และวันนะครับ วันนี้ก็อาจจะต้องลุ้นตอนบ่ายนะครับว่าจะ rebound หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สามารถ ประคับประคองไว้ได้นะครับ ราคาจะร่วงลงมาต่ำกว่าเดิมนะครับ ก็ให้เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลงพิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับก็คือ BDMS นะครับ BDMS วันนี้บวกขึ้นไป 0.20 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 23.50 บาท นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา BDMS นั้นก็ติดลบไป 24% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 11% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไปอีก 4%นะครับ PE อยู่ที่ 23.73 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 3%นะครับ มี EPS ที่ 0.73 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.35 สตางค์นะครับ ไปดู BDMS กันนะครับ ตอนนี้ราคากลับลงมาต่ำสุดนะครับ ก็คือถึงจุดที่จะต้องดีดกลับขึ้นไป ราคาลงมาสูงสุดนะครับ ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดก็จะต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับก็ไปชน เส้น2และวันนะครับ เส้นแรกแนวต้านสำคัญแรก แล้วก็ถ้าสามารถทะลุขึ้นไปได้ก็จะไปที่กรอบ linear regression สูงสุดที่ราคา 27 บาทนะครับ 27 บาทจุด73 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เราก็ภาวนาให้ราคานั้นสามารถที่จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ทำกำไรนะครับ ก็เก็งกำไรต่อไปนะครับ เพราะว่า BDMS นั้นก็ ช่วงจังหวะระยะเวลานี้ก็เป็นปลายปลายปีนะครับ ก็อาจจะมีผู้เข้ามา จากเมืองนอกเมืองนาหรือมีผู้ป่วยในประเทศนะครับ ก็เข้าไปรักษากันนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสำหรับ BDMS นะครับ มี volume เป็น volume ขายส่วนใหญ่นะครับ มี volume ขายที่ 72.2 20% ให้20 million นะครับ ส่วน MACD ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ถึงชี้ขึ้นนะครับ RSI sideway ไปทางด้านข้างอยู่ที่ 21% นะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปด้านข้าง เพราะนั้นจังหวะถัดไปก็คือจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนั่นเองสำหรับตัว BDMS ก็จะไปทำกำไร จากตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 23 บาท 50 สตางค์ก็จะค่อยๆ พุ่งกลับขึ้นไปที่ 27 บาท 73 สตางค์นั่นเองนะครับสำหรับตัว BDMS นะครับ ถัดมาตัวที่3นะครับไอตัวที่4นะครับขออภัยนะครับตัวที่ 4 นั่นก็คือ ตัวนี้เข้ามาเป็นวันแรกนะครับเข้ามา IPO เป็นแรกนะครับเราก็ไม่สามารถบอกอะไรได้ทั้งสิ้น แต่ว่าดูจากเหตุผลแล้วก็หลักการแล้วก็ราคา อาจจะต้องวันนี้ก็จะต้องมีการย่อตัวลงมานะครับ ราคาของ NKT นะครับ NKT นะครับราคาลบไป 0.45 สตางค์นะครับ1ลบไป 1.45 สตางค์นะครับ ราคาที่6บาท35 สตางค์นะครับ ยังไม่มี PE ยังมีอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นวันแรกที่เปิดขายออกมาเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูด้วยตัวเองนะครับว่าจะทำยังไงนะครับก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเพราะนั้นลองพิจารณาด้วยตัวเองเราไม่สามารถที่จะแนะนำได้เพราะว่า indicator ยังไม่เกิดนะครับ ถัดมาตัวที่5นะครับก็คือตัว True นะครับ True Corporation นะครับ ยังคงติดลบต่อไปนะครับราคาอยู่ที่ลบจุด20 สตางค์นะครับราคาอยู่ที่ 10 บาทจุด40 สตางค์นะครับโดย 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 5% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาลบไป 12% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไปอีก 11% นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี แล้วมี EPS ติดลบอยู่ 0.01 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขาก็คือก็จะบอกว่าราคาต่ำสุดนะครับ ต่ำลงมานะครับเพราะว่าราคาหลังจากย่อลงมาอย่างรุนแรงเมื่อ3วันก่อนนะครับราคาก็ยังคงต้องย่อลงมาต่อแล้วอาจจะมาชน แนวต้านสำคัญคือเส้น2ร้อยวันนะครับที่ราคา9 บาท8บาท8บาท57 สตางค์นะครับแล้วก็อาจจะเด้งขึ้นไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ รอดูจังหวะต่อไปแต่ว่าโอกาสนั้นยังคง sideway down นะครับเนื่องจากว่า volume นั้นเป็น volume ขายเสียส่วนใหญ่นะครับ มีเม็ดมี volume เพียง 60.76 million นะครับแล้วก็ MACD ยังคงชี้ลงนะครับ RSI กำลัง sideway down ลงมา OBV ก็ยังคง sideway down ลงมาแล้วก็ยืนยันเป็นขาลงจาก parabolic SAR นะครับจุดไข่ปลาอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับฉะนั้นตรงนี้ตอนนี้ยังคงเป็นขาลงสำหรับตัว True นะครับ แต่ว่าเราก็มีความหวังว่าจะเด้งที่เส้น2ร้อยวันนะครับเพราะฉะนั้นก็รอช้อนอีกครั้งหนึ่งที่เส้น2ร้อยวันนะครับด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับ ตัวนี้ต้องใจเย็นนะครับ เมื่อ True ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดก็ต้องโค้งต่ำลงมานะครับ ถ้า True ยังคงชี้ลง SET ยังคงชี้ลง ทุกอย่างก็ยังคงจะต้องลงมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ เพราะว่า SET ย่อลงมา 13 จุดนะครับ ตัว True ก็ต้องย่อลงตาม ถือว่าเป็นอะไรที่สอดคล้องกันนะครับ ก็หวังว่าท่านนักลงทุนก็จะทำตัวทำใจเตรียมตัวเตรียมใจได้ใช้ mindset ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่านะครับ ก็ต้อง พิจารณาในการเก็งกำไรนะครับ ว่าเราอาจจะรอให้เข้าลงมาต่ำกว่านี้ค่อยเข้าช้อนนะครับสำหรับตัว True นะครับ เพราะว่าอะไรครับ6 6หรือว่าจะเป็น ถ้าดูแนวโน้มแล้วนะครับแจ๊สรู้สึกว่าจะได้การสัมปทานหรือการ เขาเรียกอะไรนะครับ การ ที่ได้สิทธิ์ในการ ประมูลนะครับ ราคาของพรีเมียร์ลีกมา 6 รู้สึกว่าจะเป็น 6 ฤดูกาลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยุโรปหรืออะไรสักอย่างของที่เป็นฟุตบอลนะครับ แจ๊สก็ได้มา 2 ตัว ซึ่งจะทำให้โมโนแล้วก็ 3BB นั้นทำกำไรนะครับ เพราะนั้นก็ลองจากการที่เราได้รับทราบตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นแนวโน้มขาลงของ True อย่างชัดเจนนะครับ แม้ว่า True จะมี DTAC อยู่ข้างใน แนวโน้มของการที่ ควบรวมกันนะครับ แต่ว่า ราคาก็ยังคงไม่สามารถที่จะชี้หรือว่าราคาจะพุ่งขึ้นได้ เนื่องจากว่า ขาดนะครับขาดพรีเมียร์ลีกไปขาด อีกตัวหนึ่งไปก็จะทำให้ True นั้นไม่ใช่ super sport หรือไม่ใช่เป็น king ในการที่จะเป็นสปอร์ตนะครับ ไม่สามารถที่จะเป็น sport king ไปได้ เพราะนั้นราคาต่างๆ นานาก็จะต้อง down ลงมานะครับ จากผลการที่ไม่สามารถที่จะไปประมูล สัญญาณของในการที่จะรับสัญญาณถ่ายทอดสดของตัวพรีเมียร์ลีกได้ เพราะนั้นตอนนี้ก็กำลังค่อยๆเด่นชัดกันขึ้นมา เพราะนั้นราคาต่างๆของ True ก็ ยังคงจะต้อง down ลงไป แม้ว่า ในคลื่นความถี่ของ True จะเป็นคลื่นความถี่ที่เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ ครอบคลุมทั่วประเทศ แล้วก็ มีโอกาสที่จะขยายต่อไปนะครับ แต่ว่า ในสัญญาณเหล่านั้นนะครับก็ยังคง สู้ของ Advance ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็ จะต้องดูกันไปต่อไปนะครับ Advance ก็มีโอกาสจะขึ้นไป 300 บาทนะครับ จากตอนนี้ก็ขึ้น 200 กว่าเกือบจะ 300 แล้วนะครับ เพราะว่า Advance ก็อยู่โอกาสว่ามี 3BB นะครับ ในการกระจายนะครับสัญญาณแล้วก็ Advance ก็จะมีของ AIS นะครับ AIS บ้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะยิ่งมีช่องทางโอกาสที่จะ เปิดเส้นทางของพรีเมียร์ลีกนะครับ ล่าสุดเห็นว่าจะ เก็บเดือนละ 50 บาทนะครับสำหรับ ลิขสิทธิ์ในการเพิ่มค่ารับชมของพรีเมียร์ลีกนะครับทุกนัดทุกแมตช์ไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องเบื้องต้นนะครับเพราะนั้นแน่นอนว่าลูกค้าใหม่นะครับก็จะย้ายจาก True ไปเป็นลูกค้าของ 3BB หรือจะไปเป็นของโมโนนะครับโมโนแม็กนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคิดคำนึงถึงกันนะครับตอนนี้ True ก็อาจจะต้องย่อลงไปแล้วก็จะกลับไปที่ 4-5 บาทนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ด้วยความเคารพนะครับเพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆมาดูกันต่อไปนะครับว่า True จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราจะเข้าช้อนได้เมื่อไหร่ก็ต้อง ติดตามแล้วก็อดทนกันไว้นะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาไว้พบกันในคลิปเด็ดๆศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับว่าเราจะเลือกสักหนึ่งวันเพื่อจะทำคลิปพิเศษเฉพาะท่านนักทุนที่สมัครสมาชิกเข้ามาได้รับทราบว่าเรากำลังจะบอกว่าหุ้นตัวหนึ่งตัวใดในอาทิตย์ถัดไปจะสามารถที่จะทำกำไรให้ท่านแล้วก็มีวิธีการเก็งกำไรอย่างไรเพื่อให้ถูกต้องในจังหวะต่างๆที่ท่าน มาหวังว่าจะทำกำไรด้วยความสามารถของตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.